อันนี้คือเล่นเกมหรือเดินเล่น ดูทรงแล้วเหมือนอยากหลังอย่างหลังเลยนะ
นี้เรามาดูเกมหรือมาดูคนขิงกันวอพอ
ดีนะเมื่อกี้เราขับตามตูดเข้ามาเลยพอแม้เราก็ตกเหมือนกันนะ
อะไรนะอะไรนะ
เราขับตามตูดเข้ามาไกลอยู่เมื่อกี้ เขาโดนยิงปุ๊บผมหักเข้าซ้ายก่อนเลยอะ
<laughs> เออ พี่ตามก่อนเดี๋ยวหาว่าพี่ไม่ตามพี่จะดูเอฟเฟกต์ตอนขึ้นเครื่องบิน คุยอะไรกันอะ เอ้ยเขาคุยทิปกันว่ะเอ้ย
เป็นไม่นี่ไง สื่อวิญญาณ เนี่ยแต่งตัวมาก็รู้แล้วเนี่ยแม่มดเนี่ย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อวยเลยเหรอ
อืมตอนนี้ข้าไม่ตกขบวน
ใครเขากระพือปีกทำไมนะ เท่อะกระพือปีกอะ
สวัสดีเต้าหมี
สวัสดีครับ เทปะ
ไม่เท่อะ ฉาคนไม่มี
เอ็งเปิดแค่9กล่องเองอุ้ยเราต้องเล่นวงกลมกันเหรอเราจะเล่นวงกลมกันจริงๆใช่ไหมโอเคเราต้องยึดวงกลม
ดีจ้า
ไม่เล่นผมเล่นข้างนอกแล้ว
ใช่ไหม กูมาแล้ว วงกลมก็วงกลม
กูไม่ได้เลยเลย
เป็นวงกลมวงหนึ่งที่มันไม่เป็นวง
กูได้ค่ะ ในนี้ บอกไว้เฉย
เอาปะ เอาไหมถามแค่นี้ ปืนกูครบคันนะ มีคนมาขอบนี่ อุ้ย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  มันเหลื่อมโอ้โห มันเหลื่อมไอ้นี่มายิงกูเลยกูไม่ทันได้มอง โอเคกูไปเฉิดฉายอีเวนต์หนึ่งรอนะ หัวร้อนเลย ของเยอะโดนยิงฟรี อุ้ย โอ้โห เวนนี้ก็เดือด
ทีครับพี่พลอยคนสวย
สวัสดีครับ วิธีเดินที่ไม่ให้ใครได้ยินเสียงเรา
ใครมา
กระสุนกูจะหมดเลยไหม
วิฉันยังไม่มีหมวก ฉันลืมไปเลย หลังเข้า ข้างล่าง
ตรงนี้มี ตัวหนึ่ง หน้าผมเนี่ย
ลืมตาหน่อย
อยู่โซนข้างล่าง เปิดได้แล้วตรงกลาง
คือพวกมึงคลองอีเวนต์กันเหรอ
เหลือตัวหนึ่ง
อืม
กูชิบหายเด็ดกาคนจะชิบหายเลยตัวกูเด้อ
เห็นยัง
อุ้ยอุ้ย
อยู่ข้างหลัง
โดนหลอยไก่
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Thank you.
ว้ามีคนตาย
อุตส่าห์ดักมันมันมาดักข้า
ผีพลอย
ผีได้เกิดแล้ว ผีจะเฉิด ไหนมันอยู่ไหน
มันหมดละเพื่อน
หมดแล้ว
อีกอีเวนต์หนึ่งโคตรเยอะ
โทษทีมันหมดแล้ว
คนโคตรเยอะอีกอีเวนต์หนึ่งอะ
อยู่ในวงปะ
ปะ
เยอะอยู่แล้วแหละอยู่ในวง
ตั้งเสา
เราไปตั้งเสากันดีกว่า
ทำไมเขาถือกันแต่คูณสามคูณสามเนี่ย
มีคูณสี่นะ
ตั้งเสาตั้งเสา
มีคูณสี่
ตั้งเสา ตั้งเสา เสาตรงไหนอีก
ที่ต้องเดินหา
หาอยู่
เก็บไปแค่คนละอันอะ
หาอยู่ หาอันที่สอง เจอแล้วอันที่สอง ตั้งเสา ตั้งเสา ตั้งอันที่สอง
คูณสี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่ เนี่ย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 
ตั้งเจ้า ตั้งเจ้า ตั้งเจ้าแถวนี้มีเจ้าไหม ตั้งเจ้า ตั้งเจ้า
ในศพอะเต็มพี่
ตั้งเจ้า มีเจ้าไหม ข้ามีที่อัพ
อยู่ที่จะได้ไหม
ไอ้นี่เหลือนะ ที่อัพสเก็ตบอร์ด ตั้งเจ้า ตั้งเจ้า อุ้ยมีแค่สองเสาเว้ย หาไม่เจอ ที่อัพสเก็ตบอร์ดเต็มเลยวะ
เอาให้มันเต้นได้ไงพี่ตัวสองทีแล้วกดเต้นไง
This ends now, Megatron.
อุ้ยฆ่าได้เหรอ
Prime still breathes. How tedious.
อุ้ยเรามีโอ้โหหนึ่งสองสามสี่
ดูเลย
มันบ้าก็
ห้าหก เรามีหกเจ๋า
วาง ทิ้ง ทิ้งดิ ทิ้ง
ได้ว่ะเออผมปักได้ด้วยดูเลย
มีคูณสี่เหลือนะ
ฝีมือปะ ไม่เอาอะโนเห็นว่าบนฟ้ามาแล้วก็แค่ตอนละ
เอ้ย เราได้เมกาตัวว่ะ
Decepticons! Crush them! You carry the honor of the Decepticons.
M24 คูณ8
เอา เล่นกันอะไรดีวะ
Marked a location.
M4 แม็ก50เต็ม M24 เหรอ ไม่เอาอ่ะโฟซ่าดีกว่า
ครับ
ไป ไปกัน
ดำเลยพี่หารถ
สิ่งกีดขวางแม่งจะชิบหาย
I got supplies.
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ทีเบียงล่าง มา
Attack! Speed is power, and power is mine!
มา
พี่ทำอะไรกันอะ
ไปหารถก่อน
ไปไหนไม่รู้คนนั้น
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย
ไงเอาไปด้วย เออ
เอาละ
เออ
โดยรถถังจะคว่ำไหม จะพาคว่ำไหม
วิไอ้นี่ flare เอาปะ แมว flare
ไปไปไปไหนไปเลย
ขอบคุณโดนัทครับผมขอบคุณน้องแมว
พี่พาไปไหนผมไปนั่นอ่ะ
น่ะไปกล่องเหลืองน่ะ
ครับ ไหนวะ
กล่องเหลืองน่ะ
เฮ้ย แต่เราต้องรถแยกนะไอ้นี่ตัวเดียวไม่น่าไหว เมกาตอนอยู่ไหนวะเอ้ยออปติมัสอยู่ไหนวะ เร็วกว่านี้ได้ไหม เร็วกว่านี้อีกสักนิดนึงได้ไหม
ออปติมัสอยู่กล่องเหลืองอ่ะ
โอ้อยู่ไกลอยู่ เวนนู้นอ่ะ
โอ้มันไม่มีรถแบบ เออ รถ เออไป มาโค้งบัคคีกันไป วิพวกเองลงแล้วมันวิ่งเร็วขึ้นอีก5 กิโลเมตรว่ะ
เอาผมไม่ติด
ถ้าระหว่างวิ่งกับขับอันไหนมันไวกว่ากัน ยิงอะไรอ่ะ
วิ่ง
มันแปลงร่างแบบ
I am Megatron!
แล้วถ้าวิ่งชนต้นไม้อะ โอ้โหวิ่งแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเรียนโรงเรียนไหนมาวะว่ามันเร็วกว่า
เดี๋ยวว่าขับพี่ พี่ไม่เห็นนะพี่ขับชนต้นไม้บ้างชนหินบ้างอ่ะวิ่งยังไม่ชนเลยเห็นไหม
เนี่ยพอไม่นี่มันตั้ง80พอเป็นรถถังอ่ะตั้ง80แต่พอวิ่งธรรมดาแบบแปลงร่างอ่ะ60
อืม
เชื่อไม่ได้
ขับง่ายอ่ะ
สวัสดีครับ น้องพลอย
มันขับง่าย
ข้อมูลนี้เชื่อไม่ได้สวัสดีพี่อนุพงศ์ครับ
แต่รถถังขับยากอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่โผล่โผล่โผล่แฟขึ้น
เออ ไป วิมีรถอ๋อตกใจมึงขับคนละคัน หูขวากูกระดิก เออมึงแซงไปเลย
บีบแต่ด้วย
กูปลบ กูช้าหน่อยแต่ชัวร์รอแป๊บ
กลัวไม่ชัวร์ดิ
อุ้ยมึงขับให้มันเร็วกว่านี้หน่อยสิวะเมกะตอน เพื่อนเขาไปกันหมดแล้วเหรอ ไปยัง มี
มีแถวเศรษฐี
ไม่ใช่แถวแหลมเหรอวะเดี๋ยวทีเหรอ แปลงร่างเลย I am เมกะตอน ขอกำแหน่ง
เนี่ยยิงกันนะ
Watch out!
เอาไหม
ตัวเดียวพี่ตัวข้ามมา
นี่อยู่แถวนี้ อยู่แถว
Watch out!
ราคา
นี้
Marked a location.
ราคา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 นี้เลย
Watch out!
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
อยู่ริมบ้าน บ้านนี้ริม
Watch out!
หน้าต่างนี้ อยู่ในบ้านนี้ ดูยากใช่ไหม โดน อยู่ตรงกลาง บ้านอยู่กลางบ้าน
Watch out!
เออ
ดีครับ พี่พลอยจอมขโมย
เอ้ย ใครเขาขโมยครับ
เขายิงอะไรกันอะ
อันนี้เขาแบบแท่งเสาได้มา ปะ ไปกันต่อ ไปไหนดี พามอยู่สะพาน
ใช่ไปไหนอะ
ไปเอานี่ไหม
เฮ้ย
ไปเอาไอ้นี่ไหม
หารถก่อนรถอยู่ไกล อยู่สามแยกเลยอะ
ใช่แล้ว
ที่นั้นอะ
ใช่แล้ว ข้านำไปก่อนนะแล้วข้าวิ่งช้า
Speed is power, and power is mine!
เอารถหน่อยดิ
อู้ <laughs> ชน สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เนี่ยรถอยู่โคตรไกล
ลงรถเป็นมอไซค์นะ
สวัสดีพี่เอค่ะสวัสดีครับ
เอามาเปลี่ยนลงรถได้
แรงอะไรแล้ว จำไม่ได้เลยอะไม่ได้ดูแรงตัวเองเลยอะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราหมั่นเคี้ยวกับเพื่อนเราใช่ปะเราก็แค่โป้ง
Fire everything!
รถเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรเลย
โอ้ โอ้มันขี่อยู่นี่หว่า อุ๊ย อุ๊ย
ตีกันอยู่ตีกันอยู่
Breathes. How tedious.
วิ่งเข้าร้านค้าละสองตัว แล้วก็มีตัววิ่งออกวิ่งเข้าไปละ รีบมาละ
สองตัวปั๊มมีสองตัว
สามสามสาม ตัวที่สามเข้ามา
เข้ามันขึ้นสองอ่ะ
เพิ่งบอกเข้ามาพี่ วิ่งมาจากสโมก
หายไปจากเรดาร์ค่ะแล้วนะ มีอยู่ยังมีอยู่มีตรงนี้
พี่หลังผมมา
Watch out!
สองหลังมา มีตัวมา 12หลัง
Watch out!
เคเอา12หลังก่อน ไหนอยู่ตรงไหน
มานี้
Watch out!
มานู้นมานู้นมานู้น
Prime!
หลังคาหลังคาหลังคา
Prime! You always arrive late to the party.
ลง หลังคาแล้ว ล่วง ล่วง เออ เออ
Prime! You always arrive late to the party. Speed
แปลงร่างเล่นได้เลยนะตรงนั้นอะ
อุ้ย
แปลงร่างพี่
Begin!
เอาไงไปเลยปะ เดี๋ยวมันยิงกูไม่ได้หรอกไปเล่นตรงเบอร์สามไปเล่นตรงเบอร์สาม
ไปเลยไปเลยมันมีเล่นอยู่ พี่ต้องยิงอัลติมัสอะ
ใช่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 มันหลบ มันหลบ มันเอาโกดังหลบกูกูจะยิงมันยังไงเล่า กูต้องเล่นระยะไกลกูไม่ไหวระยะใกล้เดี๋ยวมันฆ่ากู
ขึ้นหลังคาพี่
สวัสดีครับ
มันเจ็บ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 หน่อยนิดนึง มันล้มมันล้มมันล้มเพื่อนมันอยู่ เพื่อนมันอยู่นี่
Watch out!
ยิงได้นะยิงต่อไปอะ
วันนี้สวยใส่
Watch out!
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไข่
เหลือนี่เหลือนี่เหลือนี่ เหลือนี่
Watch out!
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี้ ล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง อยู่ในบ้านนี้อีกหนึ่ง
Watch out! Mark the location.
ตีใหม่มา
Help!
ตีใหม่มาหลบไปเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
นู่น นู่น
Watch out!
กู
นู่นฝั่งนู้นยิงกู
มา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 
โคบให้หน่อยดิ12ไอ หลังข้างบนมา
มันมายึดเมกาทอนนะมันมายึดเมกาทอนนะ
เรียบร้อยไม่ทันแล้วพี่โดนพอดี
อุ้ยเฮียเวรกรรมตามทันกูโดนบ้างเลย
อุ้ย
มันมาแล้ว
ข้ามมา ข้ามมาข้างหลังข้ามมาข้างหลัง
อยู่ในบ้านในบ้านก็ยังโดนไอ้เหี้ยมันจะแตก
ยังยิงอยู่ คนหนีคนหนีคนหนีนะคนหนีคนหนี
ใครสเก็ตมาข้างหลังวะ
โกดังมา
ได้ยินละได้ยินละได้ยินละ
ตัวมาโกดัง
เออ
ได้ยินละได้ยินละได้ยินละ
ตัวหลังคา
หลังคาโกดังเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ยไม่ถึง
มีไหม มีไหมยังมีอีกไหม
ตัวนั้นไปไหนวะ
ไอ้ตัวนั้นมันทิ้งเมกาทอนแล้วมันก็หายไปเลยอะ
บินลงข้างล่าง ที่เห็นนะ
ใช่ใช่
สะอึกว่ะไอ้เหี้ย
MG ดูดิยิงเมกาทอนจะตายอะเอาให้ตายปะชุบขึ้นมาใหม่
ใช่อะ
ไม่ต้องดีเอ็นตื่นขึ้นมากูได้ยินเสียงอะไร
พาไปรถมา พาไปรถมาข้างนอก
เจ็บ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 ล่วงล่วงล่วง ขับไปเลยนะ
จังหวะคอนเทนต์พอดีเลย
สวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีครับ
Yes, another chapter in my glorious chronicle.
เข้าวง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  ไปแล้วนะ
Speed is power, and power is mine!
อยู่บ้านหน้าแน่เลยอะบ้านหลังเขาเนี่ย
มันเป็นคนไม่อัปเดตนะมันเป็นคนหลังเขา เดี๋ยวพี่เช็คให้
จริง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 
โอ้ โอ้ เดี๋ยวพี่เช็คให้ว่ามีไหม
บักกี้อยู่ในบ้านเนี้ย
บ้านไหนบ้านเนี้ย หมูหมายถึงบ้านไหนวะ
Decepticons, fire everything!
ไม่เจอนะ กูเช็คแล้ว
อ๋อ
เรดาร์ไม่ขึ้น
ไม่ใช่หมายถึง buggy ที่กูจอดทิ้งไว้อะอยู่ในโกดังอะบ้านเนี้ย
อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
Watch out!
แฟร์คู่อ่ะ กูเห็นเป็นฝนดาวตกเลยอ่ะ
มันยิงแฟนลงพื้นเหรอ
อ้าวมีคนนะดิ
กูเห็นเป็นไปปะกูเห็นเป็นฝนดาวตกเลยอ่ะเมื่อกี้
แต่ว่าอยู่ฝั่งโน้น
มีรถมา
ทางไหน
Watch out!
รถวิ่งอยู่
รอปอ โอ้โหรถคันนี้
ไปแล้ว
Watch out!
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมมีเรือจอดอยู่เอ้ยมีคนนั่งเรือ
เออมีคนอีเรือนี่มีคน
ไม่จอดแล้วเรือใครจะมาด้วย
Their vehicle is smoking!
อุ้ย เออกูก็ว่าอยู่หน้ากูมีคนปะวะ ไอเหวนี่มันตายยังอ่ะ
ยิงกูทำไม
ใช่แล้ว
Fire everything!
ใคร
Speed is power,
มันตายตรงไหนวะ
and power is mine!
อยากเก็บของ
เสียงบอดใครอ่ะ ใครบอดมาใกล้ๆหูวะ ตอนร้อนหูแล้ว
นี่เหรอ
กูได้ยินเสียงบอดอะทางขวาอะ นี่อ่ะ
Help!
เฮ้ย
Watch out!
มีไหมพี่
กี่ตัวกี่ตัว
บอกแล้วผมได้ยินเสียงบอดใกล้ๆหู ตัวเดียว
อุ้ย
เจอยะ
สไน
ยะยะ
สไนบ้านนี้
ไม่ได้ยินไงขับรถอยู่ไกลนอเฮ้ยเฮ้ย
สไนบ้านนี้นะ ตรงนี้ก็มี
Watch out!
ไอตี้ไอ้นั่นไง
สองตัว
ตี้ดาเซีย
บ้าน
ตี้ดาเซีย
เออสองตัวลบหนึ่ง เนี่ยบ้านที่ยิงไปอะสองตัว
พี่บอยจอดรถดิ ผมจะขึ้นรถไปด้วยจะไปเซอร์ไพรส์มัน
ฮะ
ไปปิดได้เลย
สามตัว เห็นสามตัว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลังบ้าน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 
สองตัวนะสองตัวนะหน้าหมูหน้าหมูสองตัว
โคตรเจ็บ โคตรเจ็บ หมดละ
เหลือแต่ตี้ฝั่งทางโน้นอะ
Watch out!
เจอเซอร์ไพรส์สิไงล่ะ
อยากได้จุ๋น เดินแล้วกันนะคนช้า เอาเอา เอา <laughs> มาคิดว่าเราไม่เห็นมารอ ใช่กูไม่เห็นมันจริง
อยู่หน้าผม
Watch out!
เห็นป่ะสโมกขึ้นขวา
เห็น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 วิวซุปซุปวิววิววิว วิววิว
โอ้ใครก็ยิงหมดเลยไม่แบ่งเลย
วิ
ออกซ้ายไปตวง ตามได้นะ
Watch out!
ตัวเดียว ออกอ่ะ คนเดียวใช่คนเดียว
วิววิววิววิ ไหนวะ
ยิงอย่างเจ็บอะ
นี่
เออ
ฮะ คันนี้ขนาดเรายังไม่ค่อยเอาจริงเท่าไหร่เลยนะ ถูกปะ ถูก